รู้ไหมคะว่าความเครียดไม่ได้อยู่แค่ในอารมณ์หรือจิตใจของเราเท่านั้น แต่มันยังอยู่ในร่างกายของเราด้วยค่ะ ความเครียดนะคะ เวลาเราเครียดเนี่ยมันจะเข้าไปสู่ทุกอนูเซลล์ในอวัยวะ หรือว่าในกระแสเลือดต่างๆนะคะ สังเกตดูค่ะ เวลาที่เราเครียดเนี่ยเราจะปวดคอบ่าไหล่ใช่ไหม เพราะว่าสารเครียดเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อค่ะ มันทำให้เราปวดนะคะ หรือว่าความเครียดเนี่ยที่เข้าไปอยู่ในอวัยวะเนี่ย เครียดสะสมก็ทำให้เราเจ็บป่วยนะคะเราจึงมี 3 วิธีเร่งด่วนที่ช่วยคลายเครียดด่วนๆมาเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ ยืดเส้นยืดสายค่ะ อย่างที่บอกมันจะเข้าไปในกล้ามเนื้อใช่ไหมคะทำให้เราปวด เราต้องยืดเส้นค่ะ ยืดเส้นเพื่อคลายปวดคลายกล้ามเนื้อนะคะ จะทำให้ดีขึ้น อย่างที่2ทำพร้อมกันนะคะ ยืดเส้นแล้วก็ยิ้มค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้กันโดยทั่วไปค่ะ ยิ้มแม้เราจะบอกว่ายิ้มไม่ออกอ่ะก็เครียดอยู่จะให้ยิ้มยังไง ฝืนค่ะ ยิ้มเนี่ยค่ะ ฉีกปากออกแล้วทำตาเบิ่งเป็นประกายด้วยนะ คือถ้าฉีกปากอย่างเดียวไม่อินนะ ไม่อินแบบมันจะดูแบบยังไม่เข้าถึงบทบาทนะ อันนี้จริงจังนะคะ คือว่าเวลาเรายิ้มเนี่ย สมองเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะตกลงเรากำลังเครียดหรือเรากำลังอะไร แต่กิริยายิ้มเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราหลั่งสารแห่งความสุขออกมาโดยอัตโนมัตินะคะ ดังนั้นยิ้มแล้วทำตาเป็นประกายไปด้วย ลองนึกถึงเวลาที่เราดูซิทคอมสิคะ บางทีบางฉากเนี่ยก็ไม่ได้ตลกอะไรเลยนะคะ แต่เขาบิ้วเราด้วยเสียงหัวเราะไง เราก็เลยขำไปด้วยเนี่ยนะคะ แต่วิธีที่ปอแนะนำเนี่ยคือเป็นวิธีที่เราบิ้วตัวเองนะทำได้ทันที บิ้วตัวเองให้ยิ้ม ยิ้มไปพร้อมกับยืดเส้นยืดสาย และอย่างที่3ทำไปพร้อมๆกับการสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ ยืดเส้นพร้อมกับยิ้มและสูดลมหายใจลึกๆ 3 สิ่งนี้ทำพร้อมกัน แล้วก็ทำไปสัก 4-5 รอบ หรือทำไปจนกว่าคุณจะพอใจก็ได้นะคะ แล้วคุณจะพบเลยค่ะว่าร่างกายของคุณคือผ่อนคลายขึ้นเยอะ อารมณ์ก็จะผ่อนคลายขึ้นเยอะเช่นกันนะคะ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะคะ และปอขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำงานอย่างมีประสิทธิภาพกันทุกวันค่ะ